โอเค เดี๋ยวผมก็ UV ที่กลางเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นแมว เจ้าแมวน้อยนะครับ โอ้ขอไป ต่อไปเราทำบอร์ดนะครับ เอ้ยทำล้อ ใช่ไหมครับ ทำล้อเราสามารถทำล้อได้โดยการ สร้าง cylinder นะครับ อะไรคนอาจจะคิดว่าไอ้บอร์ดนี่เราสร้างเสร็จแล้วเราเกะกะใช่ไหม แนะนำว่าให้เปลี่ยนชื่อ Object นะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็ เป็นบอร์ด น่าจะถูก ครับ บอร์ด อาจจะเกะกะใช่ครับว่าใน กิจเราแบบมีอะไรที่เราแบบว่าสร้างเสร็จแล้วอย่างนี้ เราสามารถ กด H เพื่อ hide ได้ครับ hide คือการซ่อนครับ แต่ว่ายังอยู่ใน outliner อยู่ตรงนี้นะครับ เรามาสร้างล้อกันดีกว่า ล้อนะครับ ล้อสามารถสร้างได้โดยการ อย่างแรกเราต้อง E ก่อน E เพื่อ rotate นี่ โอเคแล้วผมเอาสัก 90 ตรงๆไปเลย ต่อไปเรามาสร้างที่ แกน x นะครับ ผมจะทำให้ดูว่าแกน x มีประโยชน์ยังไง นี่เราซูมเข้ามานะหรือกด F ก็ได้ครับ หรือว่าแบบสมมติเราเผลอกด Alternate แล้วก็กด ลูกกลิ้งค้างเนี่ย แล้วก็เลื่อนไปใช่ไหม แล้วกด F กลับมา แล้วก็มันก็จะโฟกัสมาที่ Object ที่เราเลือกไว้นะครับ ต่อไป โอเค ตอนนี้เราเป็น rotate mode อยู่ rotate to นี่ ให้เรา ตอนนี้ครับ วิธีทำล้อก็คือให้เรา คลิกขวาค้างครับ แล้วก็เลือกโหมด face นะครับ คือถ้าเราจะนั่งกดทีละอันมันก็ลำบากใช่ไหมครับ ถ้ากด2ทีค้างมันก็จะเลือกทั้งหมด เราสามารถกดแท็บ เพื่อให้เคอร์เซอร์มาเป็นวงกลมอย่างนี้ แล้วก็เราก็ลากได้เลยครับ นี่ ต่อไปนะครับ ให้กดไปที่ extrude ครับ extrude เสร็จให้เรากด อย่าเพิ่งกดอะไรครับ ให้กด R ครับ แล้วก็กดย่อลงมา ประมาณนี้ แล้วเสร็จปุ๊บ ให้เรากด W ดึงออกมา เอ้ย ผิด ไม่ได้แล้ว ปกติมันต้อง จริง เมื่อนี้ กด W ดึงมา แบบนี้ ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมทำอย่างนั้น ผมก็ ไม่รู้กันครับ ดึงออกมาใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็ นี่เป็นส่วนของ เรียกว่าเพลานะครับเพลาล้อ ต่อไป เรามากด อันนี้ทีหนึ่งแล้วกด R ครับ นี่เราจะขยายขึ้นมาเพื่อทำล้อ นะครับ นี่ ทำล้อ ล้อต้องใหญ่กว่า เพลาอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ใหญ่กว่า พวกตรงนี้ ต่อไปครับเรากด extrude กด W ดึงออกมา อันนี้คือล้อนะครับ ล้อต้องมี ข้างในใช่ไหมครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกัน ผมพูดจริงๆ โอเค แล้วกด R นี่คือ เป็นล้อนะครับ ฉุดครั้งหนึ่ง W ดันเข้าไป ดูเป็นล้อนะครับ ถูอีกทีนึง กด R ย่อ โอเค แล้วกด extrude W ดึงออกมา นี่ผมได้ล้อแล้วข้างหนึ่งใช่ไหมครับ วิธีนะครับก็คือกด Object Mode เรื่องหนึ่งกดที่ Object Shift คลิกขวาค้าง Select Loop เรื่องแรกครับจนจะเป็นเส้นเดียวให้ นี่ตรงกลางนะครับ ต่อไป ก็คือการที่เราจะทำรอยข้างหนึ่งเอามาให้เหมือนกันเป๊ะๆ คือเรากดที่ Face Mode เลือกฝั่ง ซ้าย ลบออกครับ อันนี้ด้วยลบออก ใช่ กดเปลี่ยนเป็น Object Mode นะครับ มาใช้เครื่องมือ ชื่อว่า Mirror ครับ เมื่อกด ใช่ไหมครับมันจะ ไป มันจะทำการ Copy หรือเรียกว่า Mirror นะครับให้แบบว่า ให้เหมือนกับอีกฝั่งที่เราตั้งค่าไว้ ถ้าเราไม่ได้กดอะไรมันจะ ถ้าเราไม่ตั้งค่าอะไรมันจะกลายเป็น ฝั่งแกน x นะครับที่เรากดแบบนี้นี่ครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย เหมือนกับที่เราต้องการเป๊ะ แล้วก็ ล้อตอนนี้เรามี2ล้อแล้วใช่ไหมครับสเก็ตบอร์ดมีกี่ล้อครับ มีทั้งหมด4ล้อ4ล้อ คือ นั่นแหละครับคนเราขี้เกียจ ผมก็ขี้เกียจคนหนึ่ง เราสามารถ กดที่ Object กด Ctrl และ D นะครับว่ามันจะมีโผล่มา2อัน จากตอนแรกมีอันเดียว ผมกด Ctrl Z กลับ แรกผมมี row อันเดียว เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อก่อน ผมขอตั้งชื่อว่า row แล้วกัน row โอเค row ล้อนะครับ ตอนนี้เรามี row แค่อันเดียวก็คือ2ล้อนี้ แล้วกด Ctrl D นี่ผมจะมี row เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วกด W ลากออกมา นี่ผมมี row 2อันละ ต่อไปเรามาทำสีล้อเลย ผมเอาเนื้อออกก่อน เห็นเราทำสีล้อกัน ถ้าอยากได้แค่เป็นบางแผ่นบางส่วนเราก็สามารถกดเลือก Face Mode แล้วก็ลากอย่างนี้ครับ นี่ เราก็จะได้แค่ส่วนที่เราเลือก สมมติเราไม่เอาฝั่งนี้นะครับ เราก็สามารถกดแท็กให้มันเป็นวงกลม ลากเลยครับ ลากที่เราไม่ต้องการให้มันเป็นสีที่เราเลือก เราก็ดูว่าอ๋อมีตรงนี้อยู่ กดแท็บครับ ลากเลยครับ มีตรงนี้อยู่กดแท็บว่ากลับปรับเป็นปกติกันกดแท็บลากเลยครับแล้วก็กดแล้วใช่ไหมครับ โอเค แท็บลากครับโอเคจริงผมพลาดนะเนี่ยพลาดฝั่งนี้ไป <laughs> แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ Hypershade ที่เรามีอยู่แล้ว เราเป็นเนี่ยล้อสีฟ้าที่เราเคยมีอยู่ ที่เราเคยทำอยู่สีฟ้าใส่นี่ได้แล้วครับ สีฟ้าเหมือนที่เราต้องการหรือทำสีอื่นก็ได้ครับ อย่างเช่น กดมายาใช่ไหมกดแลมเบิร์ตใหม่ กดเลือกสีก็ได้ครับ หรือว่าเราจะเอาภาพมาใส่ก็ได้ครับกดเลือกสีนะครับ เอาสีดำแล้วกันครับ ง่ายดี สีดำเราต้องเลือกก่อนนะครับ อย่างเช่นผมเลือกอันนี้ กดโอ ลบสองอันนี้ผมเอามันใส่ปุ๊บนี่เป็นสีดำเรียบร้อย ผมขอตั้งสีแป๊บนึง ปึ๊บ ปึ๊บ สีฟ้าไปเลย นี่ แล้วก็ โอ้ ชิต ผมปล่อยไว้ตรงนี้แล้วกัน ได้ไหม ได้ โอเค แล้วผมก็ สร้าง Lambert ใหม่ เอาเป็นสีเหลืองแล้วกันครับ ปรับค่าความสว่างได้ ปรับความเข้มได้ครับ นี่สีเหลืองนี้แล้วกัน ก็ว่าเฟดมาเป็นนี้ ครับ ก็เลือก Lambert 4 ลากมาใส่ นี่กลายเป็นล้อ เป็นเพลา สีเหลืองแล้วนะครับ ต่อไป ขี้เกียจ เหมือนเดิม ผม delete เอ้ย ผิดด้าน เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราไม่ต้องไอ้ละ นี่ แล้วก็ rotate ใช่ไหม rotate ไม่ E แล้วก็หมุนดู คือฝั่งนี้ก็คือ ก็เป็น 180 องศานะครับ แล้วกด mirror นี่ เอาเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เราก็คือมีอันเดียวใช่ไหม มี2อัน ถูกไหม เรามี2อัน เอ้ย เรามีอันเดียวใช่ไหม เรามี2ล้อ แล้วกด Ctrl D ลากขึ้นมา แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาบอร์ดออกมา เป็น เพชรกลับมานะครับ ตอนนี้เราก็ ว่า เราได้ บอร์ดกับล้อแล้ว ต่อไปเรามาจัด ล้อดีกว่า จัดเอาบอร์ดใส่ล้อดีกว่า แล้วก็กด E หมุนเลยแล้วกัน นี่ เป็น 90 องศานะครับ ตอนนี้เห็นไหมว่า ล้อมันใหญ่กว่า เรากด R ย่อสเกลลงมา เรากด R กด R ย่อสเกลลงมา ดึงไปติด ได้ไหม ถ้าติดไม่ได้ เราควรจะ ไม่เป็นไร ผมห้าวไปหน่อย เอาใหม่เอาใหม่เรามาต่อล้อกันนะครับ มาต่อล้อกัน กด Ctrl B นะครับ กด W เลื่อนออกมา นี่เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ได้เป็นสเก็ตบอร์ดหนึ่งอัน สามารถกด เห็นไหมว่ามันจะใน outliner มีสามอันใช่ไหมครับ เราสามารถลากทั้งหมด มากดอันนี้แล้วกันกด Shift แล้วก็ Shift นี่นะครับ แล้วก็กด Ctrl G เป็นกรุ๊ปหนึ่งอัน แล้วก็มีอะไรบ้างแล้วก็มีบอร์ด มี row แล้วก็มี row อีกอันหนึ่งเรียบร้อยครับผมเสร็จการสอนเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ